อิหยัง
อูปลาซิว
อุปซิวโอ
เอามาแต่เฮือนคือ้กัน
อุปซิวมาแต่เฮือน
อืม
โอ้รอบนี้เตรียมการมาแต่เฮือนครบเนาะ
อืมอืม
ย้อนยังล่ะ
ย้อนมันได้กินแต่แก้วเลย
โอ้ไปแต่ละเทื่อก็มีแต่เจียวเนาะเอาสบายดีพ่อแม่พี่น้องยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องสบายนะมื้อนี้ขึ้นโบกคือเก่าไปสองคนทีแรกนัดกันสี่คนบ่าวอาทิตย์ว่าสิมาเล่นนำนะว่าสิมาหากับบ่าวไก่แต่ว่ามีปัญหานิดหน่อยนะก็เลยบ่ได้มา ปัญหาจริงๆเลยนี่ฝนตกนะก็เลยบ่ได้มาแต่ว่ามื้อนี้มีบางหาในรูริกมานะไปพ้อมันอยู่กลางทางมันไปหาเลาะซ้ำมันมานำเลยนะโอ้ยจะมันไปมาแนวใดไปแบบเขาคืนมาพูดมันเลาะอยู่แถวเขตนอกนั่นแหละ
โอเค
พอได้ไปพ้อมันมันนำมาเลยบาดนี้หันมันก็อยากไปนำว่ามันบ่ได้ไปเหิงไปลักเอามาหุงไผเว้ย
คงในเฮือนนะ
อยู่อยู่เฮือน
อืม
โอ้ลงทุนมาแต่พุ่นเนาะ
อืมลงเฮ็ดคลิปเด้อ
โอ้มาหุงกับมาหุงเหิมเนาะ
เนี่ยตัวนี้น้ำอีก
ยังโอ้เอาปลามานำ
กะ เลย
โอ้ตัวนี้ปิ้งเนาะ
อืม
เดี๋ยวก็สิเอ็ดเองตัวนี้
เออโอเคโอเคมันมีบ่ได้ขูดเว้ย
จังว่าแล้ว
แต่เก่าก็ยังเห็นอยู่นะ
หมวยมันมีได้แต่นี่คันมันบ่เสีย
มันก็สมควร
บางทีทุกคนที่ว่าหน้าตาบาดบาดเบิดๆนี่เขาคบมันนะแต่บ่ได้ยอมแพ้เขาเพิ่นนี่สู้ขนาดเขาแล่นใส่ยัวๆสี่ห้าโตนี่ย่างเสยโอ้คน
อืม แบบจะ
ยอมใจมันอีหลี
แบบจะคล้องมันนะเนาะ
ผู้ใดอยากได้ลูกมันคอมเมนต์ไว้เด้อพี่น้องนี่ให้มาเอาโลดเพราะว่าเป็นลูกแม่สาวเฮาบ่เอานะเพราะว่าเขา
เอาตัวนึง
เขาบ่ให้คนในเฮือนเอาเด้เป็นลูก
เอาเอาสิเอาตัวนึง
โตสิเอาบ่
อืมตัวนึงเขาสิเอา
เอาเบิดเลยเป็นหยังเฮ้ย
เอาเบิดก็ได้เอาว่ามันแต่มันอันเขาจะป้อนเขาเอง
เด็ดเด้อ
เออมันเป็นเฮาเลี้ยง
ถ้าเบิ่งไปนี่ในแล่นนี่นับโลด
เอาไว้
จากโตจากโตเพราะว่าปีกายนี่มันก็บ่ทันละนั่นปานใดไปจักหน่อยนี่ให้มันไล่หมูเลยจักหน่อยนี่โอ้ตำแล้วเว้ย
อืมด้วยนี่ดิ
โอ้
ใส่กระเทียม
อืมใช่แล้วนะ
ตัวน้อยกินกับพอเนาะ
แล้วแต่ดอก
ก็เห็นกระเทียมจะเอามาหลายมึง
เออใช่แล้วนะ
มื้อต่ำใช่
เพราะว่าจากนั้นมาถุงหนึ่งก็จะใช้เบิดถุงหนึ่งโว้ยไอ้เจ้าเฮ็ดโลด
นี่เบิดใส่เบิดนะ
นี่นะมื้อนี้เฮาถือตัวนี้มานำ
อืม
เฮาสิเอาไปใส่อยู่ผู้เพราะว่าเมื่อวานนี้เฮาไปยามน้ำอายแล้วก็ถืออยู่บ่หลายปานใด
อิหยังเลยเขาเอิ้น
ก็เลยซื้อมาสองลังนี่ก็แสนห้าสิบพัน
ล้าน สองลังล้าน
ล้าน
เออเขาเอิ้นล้าน
ล้านไม่ล้านโอ้คนละบาทน้ำเจ้าล้านนะทุกคนแต่ว่า
ล้าน ล้านด้วยจัน
ล้านล้าน
อืม
ถือเห็นอันนี้เฮาสิไปลองเบิ่งเก็บเอาผักบุ้งอยู่นี่แหละต้นมะพร้าวนี่สิเหี่ยวใต้ซื่อๆนะน้ำท่วม อันนี้ถ้าเกิดย่ำแรงนี่น้ำค่ำนะมันออกบ่อเลย ตลอดแรงตลอดพ้นหน้าน้ำตัวนี้ตำมะฮุงใส่หม้อเลยเนาะ
อืมโคกมันหน่อยนี่
แม่นหั่นแหละ สิกินเบิดอยู่เว้ยหลายปานนี้
อืมหมูบดกับปลามันนี่
โอ้โห ให้เสียหานกินเนาะ
อืม
เสียหานกินเผ็ดบ่ได้ดอกเสียหาน
อืม
โอ้
โอ้นี่มีแนวตัวนั้นอีกนะ
มันแต่สิบ่ได้กินเลยเว้ยยังแล้วโอ้
นี่
ตายแล้วนะเนี่ย
อืม อืมเฮ็ดแล้วนะ
อืม
ทีเด็ดทีเด็ด อืม
โอ้ พี่สัน ทาที่ปิ้งปลาเนาะ
อืมชุบเลยนะปิ่งปลา
ชุดหรือเปล่าเดี๋ยวลงไปเอายัง
โอ้ อูปลาซิว
อุปซิวโอ้
เอามาแต่เฮือนกัน
อุปซิวมาแต่เฮือน
อืม
โอ้รอบนี้เตรียมการมาแต่เฮือนครบเนาะ
อืมอืม
ย้อนยังล่ะ
ย้อนมันได้กินแต่แก้วเลย
โอ้ ไปแต่เรือก็ไม่แต่เจียวเนาะ
อืม บ่เป็นหยังที่หมอเอาใส่นี่นี่
สิเป็นยังเอาไว้ลุมก็ได้เนาะครับ
อืม อืมกินก็จังหน่อยพอได้กินข้าวแซ่บ
โอ้ มีน้ำอันนั้นน้ำอ้อยเนาะ
น้ำอ้อยหน้า
โอ้
น้ำอ้อยหน้าเฮ็ดกำลังลุกมื้อนี้
อื
พอดีทิศหนึ่งพอดี
ม นี่นะทุกคน ปิ้งปลาปิ้งปลา นี่ ปิ้งปลาใหม่นะ
จะบ่เอาบ่เดี๋ยวนึง
บ่ได้
บ่เอาบ่
เอาอีกการหน่อยหนึ่ง
อืมๆจะจังหมุเนาะ
เดี๋ยวแหละ โบนกับมุกนะ
อืม จะกินมันยังอะไรอยู่
โอ้ เอา นี่
อืมเฮ็ดแล้วนะ ยื้อเทิงอยู่ดอก
ถึงถึง
อย่ามาตั้งข่อย
โอ้มามามาทุกคนมา กินข้าวนำกันได้ไหมนี่ตำหมูหุง กินกับปิ้งปลาแซ่บๆนะ อืม
นิดนึง เจ้ามักตัวปลาเค็งนี่เอ้า
หน่อมากเลย
เอาเอาให้เจ้า
แต่ว่าหน่อยหนึ่งเคยกินหน่อยหนึ่งเลยแล้ว
เออกินหน่อยหนึ่งอะ
อืม
หน้ามันอยู่อยู่หุ่นเบิดเนาะ เนี่ยมัน
เฮ้ย เราโอ้เราละ ปลาเค็งพี่น้องเนี่ย
อืม
แนวแซ่บนะปลาเค็งปิ้งกันกินกับตำหุ่งเบิดเท่านั้น
กินมาทีแล้วความถึงท้า
อืมยำคนเลย
เนาะ
อืมได้ได้
เจ้าผู้มักน้ำมันยัง
อืม
มักน้ำมันยัง
อืมเอาข้างหน่อยจะโอ้
อืม
จะไม่ว่าอันนั้น บางหน้าเอาจะหน่อยมะเนาะ
อืม นี่กระเทียมกินละกระเทียมหน่อย
อืม
ลาบจิ้นนี่กระเทียมแซ่บเลย ให้เรากินอยู่เสีย กระเทียมหน่อยนะ
อันนี้มันเลย
เขาทาย
อืม
คำยังไง
คำตาตี
อืม อืม แซ่บเนาะ
อืม
แซ่บแซ่บว่าบ่ได้แล้ว
ว่าจะให้กินเสร็จเลย
อืม เขาออกที่หวานจังหน่อยเขามัก
โอ้
กำ
ก็คือกันนะ
ให้กินนะ
น้ำตาลมันนี่ได้เอามาเนาะ
อืม
คือเรืออันนั้นไปบ่ได้ใส่ ไปมื้อนี้ใส่บ่ได้เอามา
อืม เขาทายเนาะ
อืมอืม สดน้ำจ้ะเนาะ
อืม
อืม
หนามมันไปทางเก่าเบิด
อืม
มันมาทางขอย
อืมเอา
มาพี่ นั่นเหนือเขามัก เอายังลงมาเหาะ
เออ
อืม อืม
จับไม่นำเลยมันเหี่ยแต่มันกินได้ สิได้ได้ คำตาตีคำตาตี
อืม
นี่
เพชรบ่เจ้าพอดีเนาะ
อืม
อืมปลาเนาะ
อืม
อืม อืม ปลา
พอพวกไอ้ปูธรรมชาติ
แม่นแม่น
ไม่มีสารเคมี
อืมปลา
อืม
เจ้าก็กินมาปลาซิว
อืมอืม โอ้
ลอง
ในร้านมาป่าไปทางนี้
มันขึ้น ของทรายมันขึ้นเลย
โอ้จำมันเกินมั้ยนี่
อืม
ก็เห็นเลยเขาใส่เอามาลงจะใส่เอามันขึ้นเนาะ อืม กินเอาขี้มัน
ปลามา
ไปซิว
เขาดูเป็นนะ เขาดูว่าเป็นใช้น้ำลายขี้มันแตกบ่แซ่บไหม
อืม
นี่เขาอู้หมอสิอู้ปลาใหญ่ก่อนอู้ปลาหน่อยน้ำหลัง
โอ้ ขนาดนั้นจ้ะเนาะ
อืม อืม ถ้ามีสมเนาะ
อืม
<coughs> นายเขาเอาบักซังมาโอ้
นี่ครับมันหนาวไปแล้วมา
บักซังเลยครับ
ไปจะคิดว่าเจ้าจะซื้อมาอันนี้มามาคงมาเจ้าก็บ่บอกนะ หน้าเนื้อมีอยู่
ให้ไว้บักซัง ต้มเอียงเอียงใส่บักซังแถว <coughs> ดิ
อืม
ปกระเทียม นี่นะ
อืม
อืม ของคักเนาะเขากินจ้ะวะ
ว่าแม่นจะบ่ได้ไปแล้วนะมันเนาะ
อืม
ว่าแม่นจะบ่ได้เข้าป่าแล้วมันเนี่ย ฝนตกเลย
ก็คือจะชูไป ทุบนะมัน <coughs> เป็นมือข้างแห้ง
อืม
มันลายมือเนอะ ตัวหาง เจ้าไปไปเบียดนั่นเบียดนี้มาสอง โอ้มันตกโง่เลย <coughs> ผ้าหอน
ฝนตกเลย
อืม
ไปเลย
เอา
โทรมาถามเลยอ่ะ ลงเฮือนยังลงเฮือนยัง หัว
ไปทั้งคอยเพิ่นมันตก
แต่เก่าเลยเขาไปจะไปนั่นเนี่ยฮะ ประมาณเด้
อืม สุดกินแล้วมันแรงไป มันเฮงนะ
สามมื้อนะ เหิง
ช้ามึงเออ
สามมื้อบ่ได้เข้าป่าในพานพุ่นว่าเหิง
เฮง เฮงเลยมั้ง
หึฮอดบ่สองสามมื้อ
เฮง อืม เฮง
อืม
อืม <coughs> ตำหูเขากินในน้ำ
โอ้
มันก็ปีนป่าเขากัน
เอาเด้ มาเลยเฮาหลายกินเลยเด้
อืม อืม พักจะอมนี่นะพักจะอมเจ้าฮะ
เห็นยัง ข่อยมันจะมากินแนวนั้น
มากินครับ
ข่อยบุ้งประเภทผักผักบุ้งข่อยกิน
เพิ่มบุกมา
อืมกัน แนวข่อยบ่กินบ่ใส่เลยแล้ว
อืม ยอมกินยำไรเค็ดแขว ไอ้เค็ดแขว เขา <coughs> วันเห็นเช้าสำนอยเวียนแล้วโคมันก็
เจ้าบ่
อืม จักเจ้าจักคอย
ยังบ่แล้วกับตอนนั้นอยู่
อืม
ยังบ่แล้วกับประชาชนหน่อยอยู่
อืม
<coughs>
อืม เขาทา
อืม อืม
นี่ จะนอนคอยเศร้าอ่ะ
อืม ปลาดุกก็ยังบักลายอย่างเป็นนี้ปลาดุก
อืม เจ็บแล้ว แบบ
โอ้ โอ้มันจะเลือลายด้วยสัน <coughs> เลือลายด้วยเบิด มอมเอามอมเอาโลดนี่
อืม หมดแล้ว อืม ไปเขากันแล้วกินกับฉี่
เนาะ
เขาแคลเบิด
อืม
อืม อืม
ไม่เบียร์เนาะใช่ครับ
เบียร์
อืม
เอาดิเอาน้ำมาใส่ เบียร์เก่าๆยกแล้วใครจะไปโหดนะพ่อ
เอาเอาเองเลย
อืม กินอะไรซีซีเซ่เนี่ยอ่า
<laughs>
แล้วน้ำ
ว่ามาเนี่ยรถค่าเพิ่งเติบ
อืมโห
แต่บ่ได้พี่น้องเห็นนะ มันยากหลาย
กินกิน กินนะเดี๋ยวมาเบิด
ทางมันลมเนี่ยอย่างนี้คนโตเลย
คำบักไง
ทำตาตี
อืม
โอ้มันนี่แหละเพ่นจันเจ้าได้
คือว่าอะไรเพลงก่อน
เอาปลามาเอามาหุงมา
อืม กระเทือนไปแล้วเอาเจ้า <coughs> เอาอะไรแท้อะ
อืม อืม
ขอจังอือ <coughs> อือเป็กเรายางกับพูด โอ้เขาทาง
เขาได้อยู่เนาะ
อืม
พวกนี้เก็บมาหลายผลแล้ว เบิร์ก
กูดื้อ คำมันเบิดอัน
การไปเก็บเนาะ
โอ้ ใจคอยไปไปแล้วจะกิน
อืม
ครับเนาะ
อืม อืมยังหมดอ่ะ
แนะนำมันเลยก็มา
อืม <coughs> ปิ้งปลากินกับตำหมากหุ่งแน่มันแสบอยู่แล้ว
นี่เนี่ย
อืม อืม
อืม
ทำไมปลาไม่ได้เอากิน
หืมกินไหม
อยู่
เออ สิได้กินยังเรียมาแหลกเนาะ
กินแล้วก็นอนเนาะ
นอนนี่เนี่ย
อืม
มันอยู่
นอนเนี่ยเขาลงมาแล้วจะย่างขึ้นภู กินอิ่มเนี่ยแล้วย่างขึ้นภูใต้เลย
อืม นอนน่ะ
ได้ย่างเลย
ขอพักผ่อนกันจะน้อย
บ่
นั่งแล้วก็ นอนมันก็ <coughs> จบบริบูรณ์นะ <laughs> จบโทรศัพท์ <laughs> มันจะมีหยัง นอนเล่นเนี่ยฮะ หืม อ่า
อืม
กิน กินเบิด
โอ้ยกินลายเลย
เออไงครับ
กินลายเติบเลยตามเพลง
อืมเนี่ยเขา
เนี่ยเขาเนี่ย เอา
อืม
มังพริกอ่ะ เนี่ยมันกระเทียม
ลูกโดด ลูกรถวะ
อืม ขอกินไปได้เลย
เป็นยัง
เผ็ด
โอ้โห
นี่นะทัว
อืม
อืม
อืม เขาทานเนาะปีปลาเนาะ
อืมปลาเลย
ปลามันจากใต้อะ ปลาปลาใต้มันจะ
คักนะเนี่ย
ปิ้ง ปิ้งหมูชุบ อาหารที่เยอะ
มื้อนี้มีมีผู้มาล้างถ้วยล้างบวงอยู่
อืม
บางหารไกลลุก
ผู้ที่เบิดเนาะ อันเบิดนี่มั้
โอ้ย บ่ตีนกระท้องแตกเลย
บ่ต้องใช้เขา เอาคลิกนี้
หืม
<coughs> หืมอืม
คลิปนี้ที่ว่ามาจะเฮือนแล้วมากินข้าวอยู่ให้ก็สิจบในนี้ทุกคน
อืม
ท่านขึ้นไปใส่พอคลิปเฮามันก็ยาวเกินไปแล้ว
อืม อืม ทำห้างว่า
เอ้า นั่นคือถ่ายติดตามคลิปต่อไปนะทุกคน เฮาขึ้นผู้สองคนแต่ว่าสิมาอีหยัง โอเค
อืม
เบิ่งแล้วก็จะข้ามมาในโฆษณาเบิ่งให้แน่ พอให้ นี่แหละ ได้ค่าเหล้าค่ากาแฟให้นภาลามูนี่
แม่น
นำกันนั่นแหละ
แม่น นั่งให้บ่ได้
ย่างไปเบิดกระตุกหมุนเบิดแล้ว <laughs> บ่ได้ใส่ดอก
อืม อาชีพนี้ออกเอ้ย ตกไปไว เป็นช่วงคือกันช่วงขาเขียวขาเลย
กินแต่ลุง ยิงเอาไป ยิงเอา